Oh punaise, là, oh, c'est parfait. Quel pilote, quel pilote, mais
สวัสดีครับ อยู่กับผม The Interview Cast Gamer นะครับ วันนี้ มาอยู่กับพิธีกรคนเดิมครับ โดย The Fuck Ball นะครับ <coughs> ไม่ถ่าย ตอนนี้เราอยู่กับเกม Far Cry สาม นะครับ ซึ่งเราเล่นผ่าน Uplay ซึ่งแต่ว่าผมนั้นซื้อมาจาก Xbox เอ้ย ซื้อ Xbox อะซื้อมาจาก Steam นะฮะ เดี๋ยว Steam นี่ Steam yeah นี่คือ Steam นะฮะ แล้วก็นี่ Uplay นะฮะ นี่คือ Uplay นะฮะมาเล่นสองอันนะฮะ เล่นสองแบบบริษัทได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ test เกมให้ดู นี่ผมเล่นไปแล้วนิดนึง อ่ะ มาเล่น new game เอา save save หนึ่งเลย อ่า ใช่ใช่อืม เอาเอาแบบ survival แล้วกัน อืม รอมันโหลด อ่ารอเข้าไป รอเข้าไป อืม รอ ขึ้นเฮียกูอ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่ะ In Lost Moment Darwin's Irish after it นี่น่าจะเป็นชื่อเฉพาะ Never one considering how in the world
Uh, to my brother Riley for getting his pilot's license. Where the Riley!
นี่ยังอยู่ ในชีวิตอยู่บนเกาะแบบ
hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card.
สนุกสนานอยู่นะ ฮะ
God, I haven't done Sambuca since I was twenty years old.
เห็นยังสนุกอยู่แล้วฮะ แต่พออยู่เรื่องช่วงกันดารนะฮะ อยากจะลองครับ เราเป็นเจสันนะ วัวหลักเราชื่อเจสันเป็นคนที่อ่อนแอ จะมี ไม่น่าเชื่อครับน่าจะ เราดังฮะดูจะมีภาษาไทยครับ ไก่ตะโกนฮะ นะเราคือเจสันนะฮะ
Jason, get in, get in!
เจสันเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มนะเป็นผู้ชายอ้าวเยี่ยมฟักยูเดี๋ยวมึงออย
They're crazy, Jay!
เจสันเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม ตอนนี้คือจะ skip ไม่ได้นะฮะ
Place here. Hmm?
จะ skip ได้ก็กด spacebar ไม่ก็คลิกไม่ก็ enter เนี่ย นี่เรามาอยู่ในกรงนะ เฮียนี่โรคจิต นี่คือหัวหน้าโรคจิตที่อยู่บนเกาะนี่ฮะ
I like this phone.
ว่าไง
This is a nice fucking phone.
มือถือ
So,
อืม
what do we have here?
ว่าไง
Grant.
And Jason.
ว่าไง
From California,
ไม่ตอบเหรอ
huh?
ตอบไม่ได้นะถูกมัดอยู่นี่นะ
Well, I hope your mama and your papa really, really love you.
ตอบมาสิ
Because you two white boys, you look very expensive.
ฮึ ตอบมาหน่อย อย่าเงียบดิ
And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say?
ตอบมาส
What did you say?
ิโธ่
Did you want me to slice you open like I did your friend?
ทำไมไม่ ตอบล่ะ ตอบมาเลย เงียบทำไม
Shut the fuck up!
พวกแกต้องตอบนะเว้ย
Okay?
ตอบมา ดิโอเคไหมตอบมาให้กูฟัง
I'm the one with the fucking dick! Look at me.
ตอบมา ดิ
Look me in the fucking eye.
ไอ้หน้าจืด
Hey!
ตอบมา
You fuck!
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเย็ดตอบกูมา
Look me in the eye! You're my bitch.
ตอบกูมาไอ้บิช บิชแปลว่าผู้
I rule this fucking kingdom.
หญิงเลวอะไรสักอย่างไม่รู้
Shut the fuck up, or you die.
เงียบไปเลย ตอบฉันมาเด้ไอ้โง่
Jason. Jason, what is it?
อ้าวไม่แกล้งกัน
Why are you laughing now like you did up there?
เงียบทำไม
What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you?
โอ้ดูแขนไอ้สัส
You see, the thing is, up there, you thought you had a chance.
มันโดนมัด อยู่นะฮะ พวกแกเนี่ย โทษอะไรงั้นกัน
Way up in the fucking skies, you thought you had extinguished.
โอ้ตกมาจากท้องฟ้ากันเหรอน่าสนใจดีนี่พวกแก น่ะ
But hermano, down here,
ไหนช้าชะมัดยากแต่สุดท้ายก็เหมือนกับทรายที่ต้องโปรยปลิวมาอยู่บนเกาะนี้ยังไงล่ะใช่ไหม
you hit the ground.
<laughs>
<laughs> It's okay.
เฮีย แม่งตลก
I'm gonna chill, I'm gonna relax because you are
ว่ะ ฉันเนี่ยไม่ฆ่าพวกแกก่อนหรอกถ้าพวกแกไม่ทำตัวสะเอะ
okay, brother. We're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
บอสครับ
Stop scaring the hostages.
มีคน ทำบ้านะฮะให้บอสไปช่วยหน่อย
Take care of the reject. I just hope that you two pieces of fucks are more entertaining than your friends.
งั้นฉันไปก่อน นะ อยู่นิ่งๆแล้วกันนะ
Ta-ta. Bye-bye. Hit you every fucking time, man.
อ่ะ แกล้งลูกน้องอีกอย่าแกล้งผมสิครับหัวหน้าอืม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 อีโหแกเชือกแกมัดแกมัดแฟบใช้นิ้วได้เป็นประโยชน์มากแขวกไม่เจ็บหรือไงวะแซน fuck เอ้ยเย็ดแม่มันบอก motherfucker นะเฮ้ยเจสันเป็นไงมั่ง
You hurt?
เห็นอย่างนี้กูสบายดีอยู่มั้ง
I think so. Find the others.
ระวังให้ดีล่ะไอ้พวกนั้นคือพวกตายแล้วนะฮะไอ้พวกนี้มันโหดนะควานท้องคนอะไรมั่ง
Call guard. What?
ฮะ
Guard.
เดี๋ยวทำเป็นแกล้งก่อน
Hey, over here!
เฮ้ยแกเอาผ้าปิดปากออกได้ยังไงฮะไอ้บ้ามึงอะไรไอ้บ้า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 เกลับ เฮ้
Holy fuck, he's dead.
That is what they teach you in the army.
นี่เจสันนะได้ออกโรงแล้วฮึบเอ้ยเอ้ยตามมาตามมา หมอบนะเจสันหมอบหมอบหมอบ ตอนแรกเราจะอยู่ในสภาวะที่เรายืนอยู่นะฮะนี่เราจะยืนอยู่ นี่ไอ้เหี้ยนั่นดูฮะโคตรโหดฮะให้เรากด C ฮะเพื่อนั่งฮะ มันจะได้แบบยังไงมองไม่ค่อยเห็นนะดูฮะ ดูปิดตาแล้วก็โอ้โหโคตรเถื่อนอะจริงๆฮะ ตอนนี้เรายืนก่อนได้แล้วก็นั่ง
Come on.
กด C นะฮะอย่าลืม เดี๋ยวจะสอนข้อมูลคร่าวๆก่อนกด C กด C ยังไม่เห็นครับเพราะว่านั่งเด็กเล่ากันอยู่ เอายาหมาปูหมูป่า เฮ้ยหมูกินกระดูกไอ้สัส เฮียดูเลือดหมูดิ ยังไม่มีคนเห็นเหรอวะ กูตกใจหมด กด E S อ่ะช่างมัน ตามไปกด C ครับกด C
Dogs.
นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งไว้ครับ หมาเห่าไอ้สัส เอามาพ่อมึงเหรอ
Stay quiet.
เหี้ยนั้นทำแหละเนื้อหมูหนึ่งนะ เฮ้ยเหี้ยก้มดิ ไอ้เหี้ยมันยิงละมันยิงละมันเห็นละ อาจจะขอคัดแล้วกันโอเคครับมาถึงตรงนี้แล้ว อ่า อันนี้เก็บของก่อน เรากด E ค้างเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราเก็บ
Stop at the map. Pick up that phone.
เก็บกด E ค้างครับเก็บเก็บ เก็บมีเหี้ยอะไรแท็บเล็ตเก็บเหี้ยแม่งหมดอ่ะ อืมเก็บเลย แล้วก็นั่งต่อฮะ หลบดีๆฮะ อ่ะ อ่ะแกรนคนนี้ชื่อแกรนนะฮะแกรนมันบอกให้หยุด
Damn, we need to get him out of our way.
มันบอกให้ปาหินลงไปตรงนั้นนะฮะให้เรากดที แฟบ อ่ะมันจะได้ยินเสียงเฮ้ยเสียงเฮียเลยอ่ะ อ่ะแล้วเราก็เดินไปต่อ
Let's move.
ไปไปไป let's move ไปฮะ อ่ะมันจะส่งตัวให้เราขึ้นไปเพราะเราอ่อนแอที่สุดในกลุ่มนะ นั่นเป็นใครเหรอ ใครอะชัว เฮีย Holy shit แปลว่าเฮียมากนะฮะ
Oh God, I can't do this,
ไอ้พวกนี้เป็น พวกค้ายาเสพติดนะ
Jay, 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 look at me.
ฮะ เจมส์ในฟังฉัน นะ
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
ไม่ต้องกลัว อะไรทั้งนั้น เนี่ยมันเกาะที่ผลิตแล้วจะฆ่าใครก็ได้
So pull it together. Okay.
โอเคไหมฉันโอเค เออทำใจให้สงบเถอะ ตามไปต่อฮะ ผมก็เสียวเหมือนกัน
Oh my god, there's so many of them, man.
อ่ะให้เรากด spacebar นะปีน เฮ้ยกดนั่งก่อน เฮียมันยิงตรงกันไปหมดแล้ว กด spacebar กด spacebar อ่ะปีน กด C ครับ แม่งดูทีวีถามจริงไม่รู้เรื่องเลยไงวะ รับๆในดงหญ้าต่อฮะ
Hide in the plants.
อ่าให้ หลบในดงหญ้านะฮะผมเป็นคนขี้กลัวฮะหลบตรงนี้เลย
We have to get past him.
อุ้ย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 
Throw a rock there.
กดที สิบ อ่ะโยนหินมาไปแล้ว You spin my head right round right round เฮียทำจริงไม่รู้จริงเหรอวะ ห้ามกดยืนเด็ดขาดนะฮะเมื่อกี้ผมก็เฟลไปแล้วรอบนึง เฮียแม่งมีหนูด้วยว่ะ รู้สึกช่วงนี้เกมไหนแบบดูแบบเถื่อนๆเนี่ยจะมีหนูหมดเลยนะ อันนี้จริงๆเลย Battlefield ก็ยังมีอ่ะเอาเด้ เหี้ยเอ้ยมีรถด้วย รถขนยานะ ถามจริงมองไม่เห็นมันโง่เนี่ย ก้มครับ ก้มดีๆฮะอย่าให้มันเห็น เหี้ยกูคิดว่ากระสุนปืนไอ้สัส โอเคก้มต่อไป กำลังใจเพื่อชัยชนะทุยไม่ใช่แหละ ก้มต่อไปกำลังทุยไม่ใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ยก้มดิ อ่ะเข้าสางละ Checkpoint เลย นี่มัน
Where are we?
เราอยู่ตรง ไหน
Never should have made that jump alone.
ฉันไม่รู้
I promised Dad I'd take care of you two.
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่จะตายฮะ
Does it say where Riley is?
ไม่อยากมา เห็นภาพ
We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
แต่มีเสียงปืนขึ้นมาก่อนแหมเพื่อนเราก็โดนยิงคอ <laughs> ปิดคอครับอย่าให้เลือดไหล กด spacebar ค้าง แก
Please, don't die.
<laughs> ดูเลือดเนี่ย ดูเลือดที่มือเราเดี๋ยวแล้วเวลาเราปล่อยมือนะฮะดูเลือดที่คอมัน คุณจะเห็นว่า เลือดมันไม่หยดไปตรงลำคอแต่หยดมาที่มือกูเต็มๆดูฮะ ฟุบไม่มีเลือดเลย ตอนนี้มันบอกให้เรา เฮ้ยแก ฉันให้พวกแกวิ่งสามสิบวิหนีฉันให้ได้แล้วกันนะหนีหมาเลยล่ะรีบวิ่งดิไอ้โง่ ไปครับกดชิปตาม step เดิม fuck fuck เจสันเป็นคนที่อ่อนแอนะต้องเข้าใจ fuck เอ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นเต็มเลย กด shift ด้วยฮะ นี่มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละฮะตรงปัดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย กด spacebar เพื่อจำเหี้ยแม่งตัวเหี้ยอะไรกัดกู ไอ้สัสอ๋อ ไม่ไม่ เฮือ เฮือเจ็บ นี่มันอะไรวะเนี่ย ให้เราวิ่งไปทางข้างครับอุ้ย ขาเราติดกับอะไรอยู่ให้เราวิ่งไปทางข้างนะฮะ
I gotta get out of here.
นี่วิ่งไปทางหินเนี่ย ปึ๊บกระโดดด้วยฮะ วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งต่อ เร็ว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  เอ้ยเออเออเจ็บ ไอ้เหี้ยหมูป่า วิ่งลันเร็วเร็วเร็ว เอื้อ ผมจำ กดคิวครับคิวนี่คอหัก ดึงคอก่อนแล้วก็ปีนเถาวัลย์ครับ ไปที่เถาวัลย์แล้วก็กดรีบๆเลยฮะ เดี๋ยวพวกนั้นมันตามมาพวกจะเลดจะไรนะ ปีนต่อครามครามแปลว่าปีนนะฮะ เหี้ยเฮ้ยฮอฮอของพวกตัวร้ายนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเอามาได้ยังไง แม้แต่พวกทางการพวกตำรวจที่ยังแพ้มันอีกวะ เหลือเชื่อแบบพวกมันมี อาร์ พี จี นะ จริงๆผมเห็นแล้ว เห็นในไทเนอร์ อย่าลืมครับพวกมันยังตามมาอยู่ แล้วเดี๋ยวจะมีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้กระโดดลงมา เจโตกด spacebar รัวๆไปกด spacebar รัวๆ เอ้ย ตายซะไอ้เก เจสันอ่อนแอครับไม่ไม่ไม่จริงไม่ เจสันครับมึงไม่มีเวลามาไหม้แล้วนะฮะ มึงต้องวิ่งอย่างเดียวครับมึงไม่ต้องมาไหม้ ดูฮะมันเห็นกันเต็มตาเหลือกแทบตายเลย ไปบนสะพานเร็วๆๆ โอ้โหสะพานเอียงนะเพราะว่าลงจากเฮลิคอปเตอร์นะหรือว่าฮอ เอื้อมันยิงล่วงมันตัดมันตัดสะพานโอ้ เอื้อ ไม่ เออ เอื้อ Ubisoft Present เอื้อไม่ ไม่เอื้อเอื้อ หันไม่ไหวแล้ว Ubisoft Modern Producer Production เออ Production เออเออเออ มีมีมือมาช่วยครับ รอยสัก เคนตั้มมาเนี่ย Far Cry สาม พี่เคนตั้มครับถึง System Zero นะฮะ ตัวของพี่เบลิเฟอร์นะ System Zero ต้องขอบคุณเคนตั้มอีกทีนะที่ให้ผมเล่น The Darknet ได้นะครับ Far Cry สาม Loading hunt loading game hunt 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 loading loading game hunt เหี้ยชกหน้าจอแม่ง อ่าสามสามมาถ้ามี
Speaks to the warrior.
เออ นายรู้สึกตัวหรือ ยัง
Power leads to the heart
ตื่นขึ้นสิ
of the jungle.
รู้สึกตัวหรือยัง เออเสียงเหี้ยอะไรวะ
You will find the answer.
นายนายหายแล้วนะ รู้สึกตัวหรือยังเอออะไรวะเฮ้ยลืมไปเราอยู่ในหมู่บ้านนั้น บ้าแล้วเราคงไม่รอดแล้วสินะ
Where am I?
แล้วฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
What the hell?
ว่าไง อย่าเพิ่งลุกนะ
You are awake.
นายอะแขนหักนะ
Well, not all of you.
อย่าเพิ่งลุกเถอะ
The arm has been deadened to allow for
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ทำอะไรนายอยู่แล้ว ดูสิแขนนายเริ่มดีหรือยังนะ คิดในใจเดี๋ยว เขาคำพูดคิดในใจของเจสันนะ
It is brave to swim a storm, but to sunbathe
นายนี่มันแข็งแกร่งจริง
on a beach with pirates,
ชิไอหมอนี่มันเป็นใครกัน พวกของนั้นเหรอ
insanity.
อย่าคิดจะทำมันเลยนะ
You have the right
ฉันรู้นะ
my life. But no,
<laughs> อย่านะ
I will also take yours.
อย่าคิดจะทำเลยทีเดียว <laughs> ล้อเล่นนะ
I am Dennis.
ฉันชื่อเดนิส
Jason.
ฉันเจสัน
Mangao.
นายเนี่ยถูกฉันช่วยเอาไว้ระหว่างที่ตกลงในน้ำ
The heron, the shark, and the spider.
นายเนี่ย แขนหักนะ
I know who you are, Jason.
เริ่มหายดีหรือยัง
You are a warrior.
ฉันก็รู้สึกดีขึ้นมั่งเหมือนกันนะ
And the Tatau
แต่ว่า อันก็เอือ
will allow for you to reveal your true self.
ไม่เป็นไรหรอกอยู่สักพักเดี๋ยวก็หายฮึบ
Listen, my older brother has been killed.
ไปสิออกไปด้านนอกกันเถอะ
I need to find my younger brother and four other friends.
You come with me.
ฉันเป็นหมอที่นี่ ตามฉันมาสิ Come with me
So you'll help.
ทำไมนายถึงช่วยฉัน
No, you can only help yourself.
นายเป็นนักท่องเที่ยวก็เหมือนฉัน ฉันมาเป็นหมอประจำที่นี่
Going to free you.
แต่ฉันก็โดนแบบนี้ เฮ้ยยินดีต้อนรับ
Welcome to Omanaki Village.
สู่ปาร์ตี้ครั้งนี้
It is something, isn't it? Huh?
มาไง
Salamat Tengahari.
พวกเรา คน นี้นักท่องเที่ยว
I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas Camp alive.
คนใหม่ เจมสัน เย้หวัดดี
Your escape is a sign that the battle has turned.
โชค ดีอะ
Our people are in need of good news.
So,
ฉันก็ รู้สึกดีเหมือนกัน
these are your people?
The island calls to the strongest.
ที่นี่เนี่ยมันป่าเถื่อนหน่อยนะ
Called to me. The island dwellers, the Rakyat,
มันเป็นเกาะใหญ่มากเลยที่นี่เนี่ย
accepted, and I became a member of their tribe.
ขอให้นายโชคดีละ หัวเราะแม่ง
They are something, aren't they?
สาวๆน่ะ
Beautiful, most definitely.
อะไรเฮ้ยนั่นมัน
I could have any one I choose.
ชบาแก้วเหรอ
But my will is set on one woman.
ฉันจะให้เงินจำนวนหนึ่งใส่นายนะกับนาย
Cash for weapons.
เอาไปซื้อปืนละ
Oh.
เออขอบใจ
You want to save your brother, right?
ขอนายโชคดี เลย
I've never shot anyone before.
เราจะให้กันจริงๆเหรอใช่
What do they say in America?
ก็นายต้องการต่อสู้กับพวกมันช่วยเพื่อนนี่
There's a first time
ต่อไปสิ
for everything.
เอาไป ขอบใจ เชิญไปซื้อปืนเลย อ่ะเมื่อเราซื้อปืนเสร็จแล้วนะฮะเราก็ไปทำภารกิจอะไรเรื่อยๆนะฮะเออมาดูคู่นี้แป๊บนึง มัน ใหญ่นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันตา ที เอช คิว ป่าวะ ไม่ใช่กูตกใจหมดเลย อ่าโอเคครับมาไงวันนี้ลาไปก่อนครับกับเจสันในเกม Far Cry สามสวัสดีครับ